ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ยังพูดคุยกับอาจารย์มัสถานในช่วง Daily Expert นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวพฤติกรรมเลียนแบบในโลกออนไลน์ของเด็กและเยาวชนค่ะ ที่มีทั้งทางด้านดี แล้วก็ด้านลบ ซึ่งด้านดีแน่นอนค่ะ คุณพ่อแม่ก็ให้การสนับสนุนไปเลยนะคะ แต่ว่าทางด้านลบเนี่ยก็ต้องมาคอยสังเกตกันหน่อย เพราะว่าแน่นอนมันส่งผลกระทบกับพฤติกรรมของลูกอยู่แล้ว แล้วก็ในระยะยาวค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าอ่ะครอบครัวไม่ได้เข้ามาใส่ใจดูแลเลย เด็กที่มีพฤติกรรมเลียนแบบทางด้านลบไปเรื่อยๆค่ะ มันจะส่งผลให้เด็กคนนั้นเนี่ยมีผลเสียเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้าง หรือว่าแน่นอนเกี่ยวกับโรคทางจิตเวช มันสามารถทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นโรคทางจิตเวชได้ไหมคะ
การเลียนแบบเป็นเป็นผลเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลียนแบบไปเรื่อยไปเรื่อยๆแล้วจะทำให้เกิดโรคทางจิตเวชไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าประเด็นสำคัญของการเลียนแบบคือโดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่นการเลียนแบบจะเป็นการสร้างอัตลักษณ์ของตนเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเด็ก ไม่สามารถสร้างอัตลักษณ์ในทางที่ดีเรียนหนังสือไม่ได้เก่งกีฬาหรือว่าดนตรีอะไรไม่โดดเด่นหรือว่าพฤติกรรมการอื่นๆเนี่ยไม่ได้รับการส่งเสริมเด็กก็จะไปเลียนแบบในส่วนที่เป็นพฤติกรรมด้านลบ
อืม อือหือ อือหือ
เสร็จแล้วถ้าเลียนแบบด้านลบเสร็จเข้ากลุ่มได้ใช้ยาเสพติดไปแกล้งซิ่งไปอะไรแล้วมันมันมีเพื่อนมีคนที่ให้ให้การยอมรับแล้วเข้ากลุ่มได้มันก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆและพฤติกรรมด้านเสี่ยงพอเริ่มมีพฤติกรรมเสี่ยงเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็มักจะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ลามไปสู่เรื่องอื่นๆนะครับแก๊งสิ่งยาเสพติดเรื่องของทางเพศเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ความอันตรายของพฤติกรรมเลียนแบบที่ไม่ได้รับการดึงกลับมาก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ๆเพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยครับ
อือหือ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมเลียนแบบในวัยรุ่นเนี่ยถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ เอ่อเป็นธรรมชาติของวัยรุ่นไหมคะเพราะว่าเวลาเราอยู่โรงเรียนเนี่ยในช่วงวัยรุ่นเวลาเราแบบเหมือนมีเพื่อนคนนึง ทำอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเออ น่าเลียนแบบจังเลยแล้วมันก็กลายไปแบบทอดทอดไปเรื่อยๆกลายเป็นเทรนด์ที่เด็กๆก็จะทำเหมือนกันค่ะอาจารย์อันนี้มันเหมือนเป็นการแบบ เออเป็นพฤติกรรมที่สามารถทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยเข้าสังคมอยู่ในหมู่เพื่อนๆได้อันนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติเลยครับโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยความสัมพันธ์กับ
อืมค่ะ
สมาชิกในครอบครัวก็จะลดความสัมพันธ์ลง
อืม
อาจจะเป็นเริ่มเพิ่มความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนมากขึ้นแล้วกระบวนการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกันก็จะเป็นตัวที่ค่อยๆพัฒนาเอกลักษณ์ของตัวเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเห็นเด็กวัยรุ่นเลียนแบบอะไรเนี่ยไม่ไม่ได้ซีเรียสมากเพียงแต่ค่อยๆเสริมไปว่าถ้าเลียนแบบในเรื่องที่ดีก็สนับสนุนถ้าเลียนแบบในเรื่องที่เราน่าเป็นห่วงนะก็อาจจะพูดคุยแล้วก็อาจจะลดลงได้ครับ
อ่าค่ะ อือหือ อืม ค่ะ อืม อื มค่ะทีนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องปรับตัวยังไงคะเพราะเพราะบางทีเวลาเห็นพฤติกรรมเลียนแบบของลูกนะบางทีตกใจอุ้ย ทำไมทำแบบนั้นแบบนี้แต่การที่จะเข้าไปแบบไปพูดไปบ่นเนี่ยลูกจะต้องตีตัวออกห่างทันทีค่ะจะมีวิธีการเอ่อเข้าหาลูกยังไงให้มันดูแบบเออโอเคลูกจะได้เปิดใจแล้วก็เอ่อเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือลูกได้ทันนะคะ
ครับผมขั้นตอนแรกเลยเนี่ยสอบถามเขาก่อน
อืม ค่ะ
ทำความเข้าใจวัยรุ่นเนี่ยอยากให้เขาคงอยากให้ผู้ใหญ่ฟังเยอะๆนะครับ
อ่า อ่ารับฟังเยอะๆค่ะ
ถามว่าก่อนทำเป็นทำเรื่องนี้เพราะอะไรเลียนแบบเพราะอะไรอะไรที่ทำให้เขามีความสุขอะไรที่ที่ทำให้เขาโอเค
อืมค่ะ อือหือ ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้ทำให้เขามีความสุขในเรื่องไหนยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาต้องทำแบบนี้เพื่อที่เขาจะสามารถเข้าสังคมได้เข้ากับเพื่อนได้เราก็จะได้เข้าใจเหตุผลมากขึ้น
อือหือ ค่ะ อืม
ถ้าอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือซัพ support เขาได้เราก็จะได้ support ไปนะครับอันที่สองก็คือว่าเราสามารถบอกสิ่งที่เราเป็นห่วง
ค่ะ อือหือ
กับตัวกับตัวเด็กได้บางทีเราห้ามไปเลยเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้ว่าเราห่วงอะไร
ค่ะ อือหือ
เช่นสมมตินะครับถ้าเกิดว่าเด็กอาจจะอยากจะไปดูคอนเสิร์ตกลับดึก
อืม
ผู้ใหญ่บางทีห้ามดูคอนเสิร์ตเลยนี่เด็กไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นห่วงนะถ้ากลับดึกๆมืดมืดค่ำๆอันตรายอย่างเงี้ยนะครับแสดงให้เห็นถึงความเป็นห่วงที่มันชัดเจนขึ้น
ค่ะ อือหือ
มันพอที่จะสามารถหาเรื่องที่พูดคุยต่อได้เช่นถ้าเกิดว่าไปแล้วมันดึกมากขอขอให้มีคนไปรับไปส่งหรือกลับก่อนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะพอพูดคุยได้ครับ
ค่ะ อือหือ นะคะอ่ะก็ต้องพยายามเอ่อรับฟังเขาแล้วก็แน่นอนเราก็ต้องปรับตัวด้วยปรับทัศนคติหลายๆอย่างในตัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยถ้าเกิดอยากที่จะให้ลูกแบบเอ่อมีอะไรก็พูดกับเราแล้วก็ไม่ปิดบังใช่ไหมคะอาจารย์อ่ะมาที่คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันบ้างนะคะคำถามแรกเกี่ยวกับเรื่องของน้องชายค่ะบอกว่าน้องชายติดเกมมากเลยซึ่งมักจะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบจากตัวละครตัวหนึ่งในเกมค่ะที่ใช้ความรุนแรงแล้วก็เรียกว่ามีอะไรก็ก็จะใช้กำลังตลอดเลยค่ะทำให้มีเรื่องกับคนอื่นๆอยู่บ่อยครั้งเราเคยใช้ไม้แข็งด้วยการตัดอินเทอร์เน็ตเลยไม่ให้เล่นเลยซึ่งน้องก็จะใช้วิธีเดิมกับเราแบบนี้จะทำยังไงคือเหมือนกับว่าอะแรงมาแรงกลับแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์มันจะทำยังไงได้บ้างคะ
รับฟัง ครับ อืม อืมอืม อืมอืม ใน ถ้าเป็นเรื่องของความรุนแรงนะครับเราผมคิดว่าอาจจะเริ่มต้นจากมองว่าเรื่องเล่นเกมอาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง
ค่ะ ค่ะ
คือวิธีการที่ใช้ก็อาจจะเห็นอะไรมาก็อาจจะทำแบบนั้นแต่ว่าเราต้องลงไปใต้ภูเขาน้ำแข็งก็คือว่ามองว่าการที่เขาใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานี้เกิดอะไรขึ้น
อืม อือหือ ค่ะ
ครับเช่นเขามีเรื่องเครียดอะไรเขามีปัญหาอะไรแล้วก็แก้เรื่องเครียดนั้นเข้ากับเพื่อนไม่ได้เรียนหนังสือไม่ดีทะเลาะกับคุณครูก็ไปแก้เรื่องนั้นตัวพฤติกรรมนี้ก็จะหายเองนะครับ
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าส่งเสริมให้เขาใช้วิธีแก้ปัญหาแบบอื่นครับเขาใช้วิธีเลียนแบบความรุนแรงในละครในเกมหรือในในละครก็ตามเนี่ยเพราะว่าเขาเองไม่
อืม
ไม่มีวิธีอื่นที่เขาทำแล้วได้ผลเพราะงั้นถ้าเราค่อยๆคุยกับเขาแล้วสอนเขาว่าไหนลองพูดคุยถ้ามีปัญหานี้ลองพูดคุยกับเพื่อนลองพูดคุยกับพ่อแม่หรือว่าขอคำแนะนำจากที่อื่นๆเนี่ยจะช่วยได้ไหมถ้าช่วยได้พฤติกรรมก็จะค่อยๆลดลงนะครับการไปตัดเกมตัดอะไรไปบางทีถ้ามันแก้ไม่ตรงจุดพฤติกรรมก็อาจจะยังไม่หายไป
อืม อือหือ อือหือ อืม อาจจะยิ่งแย่ขึ้นด้วยใช่ไหมคะค่ะอ่ะมาที่ที่คำถามต่อมาค่ะบอกว่าพี่ชายติดซีรีส์เรื่องหนึ่งมากเลยแล้วมักจะสวมวิญญาณตัวละครนั้นในชีวิตจริงด้วยอันนี้อินออกมาข้างนอกนะคะจนบางทีเรานึกว่าพี่เป็นไบโพล่านะคะซึ่งก็ปวดหัวมากบางทีก็อ่ะขำๆไปแต่ว่า
ครับ
รู้สึกว่าเอ้ยบางทีมันก็มากเกินไปค่ะทีนี้อยากจะได้พี่ชายคนเดิมกลับมานะคะหรือว่าต้องรอให้ให้ให้ซีรีส์เรื่องนั้นจบซีรีส์ก่อน
จบซีรีส์ก่อน <laughs> จบแล้วจะช่วยได้
แล้วอาจจะไปสวมบทบาทเป็นตัวละครเรื่องใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ไบโพล่าคงคงไม่ใช่เป็นอีกโรคหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าเป็นพฤติกรรมเลียนแบบอาจจะเป็นโรคนี้แต่ว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นคนละโรคกัน
คงไม่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เลียนแบบเนี่ยเราก็อาจจะดูผลกระทบว่ามันก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับถ้าไม่ได้เกิดปัญหาอะไรมากเขาไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมากที่จะต้องไปแก้
อือหือ ค่ะ อือหือ นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มรบกวนก็ดูเป็นพฤติกรรมไปว่าทำแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มั้งอาจจะพูดคุยได้ครับ
อ่า ค่ะ คือถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการรบกวนคนอื่นมากหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นผลเสียกับเขาก็ไม่เป็นไรปล่อยๆเขาไปเถอะนะคะ
เราก็คงเลียนแบบคล้ายๆกันนะครับเห็นคนแต่งตัวยังไงแล้วเราชื่นชอบก็อาจจะชื่นชอบลองทำแบบนั้นบ้าง
อ่า ค่ะ ทำบ้าง ค่ะสุดท้ายให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องราวที่พูดคุยกันในวันนี้นะคะพฤติกรรมเลียนแบบในวัยรุ่นนะคะ
ครับผม พฤติกรรมเรียนเลียนแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นพัฒนาการปกติได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เรามองว่าพฤติกรรมเลียนแบบทำให้เกิดปัญหาอยากจะให้มองว่ามันเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งถ้าเกิดสามารถลงเข้าไปใต้ภูเขาน้ำแข็งได้ให้เห็นว่าปัญหาจริงๆของเขาคืออะไรเนี่ยก็อาจจะช่วยให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นแล้วก็พฤติกรรมเลียนแบบที่เราเห็นว่าไม่เหมาะสมก็จะค่อยๆลดลงไปเองนะครับอีกอันนึงคือความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆที่จะช่วยในการแก้ปัญหาได้เกือบจะทุกเรื่องก็อาจจะเน้นสนับสนุนในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์มัสถาทองปานจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เวลาหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม RAMA Square ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดร.ทีวี ดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ